กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อบ่ว่าในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพบพ้อกับซ่องสะนีป่าบรรยากาศยามสวยๆจังหน่อยท่านผู้ชม สิพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเฮ็ดอีกคือเก่าเนาะจักสิได้บ่ได้เด้อท่านผู้ชมเอ้ย มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ <coughs> ลอดหัวกันเด้อท่านผู้ชมตอนนี้ฮะกะมา เอากำลังสิลอดหัว <coughs> ฮากำลังย่างเข้ามาท่านผู้ชม จักสิได้ย่างเนาะ ถือกระตาเปล่าหาบ่ได้ถือน้ำท่านผู้ชมก็คือสิบ่ได้หิวดอก เพราะว่าอากาศแบบนี้ อากาศมันหนาว อากาศเพิ่นตกเฮาก็คือสิบ่ได้เร่งกินน้ำกินในปานใดดอกเนาะท่านผู้ชม อืม เฮาสิมาหาเลาะเบิ่งเห็ดขาว แล้วก็เห็ดดินเห็ดหญ้าท่านผู้ชมจักสิมีบ่มี มารอเบิ่งรอลุ้นนำกันเด้อเพราะว่า พ้นฮักกระตกใหม่ๆทันทีสิมีเนาะท่านผู้ชมเนาะ จักแหละสนี่สิมาเบิ่ง สนี่อยู่บ่ได้อยู่เฮือน เขาป่า มาผู้เดียวท่านผู้ชมเลยเพราะว่าไม่ใหญ่จืดแล้วกะ ลงวัดเนาะแล้วลงวัดก็เลยบ่ได้มานำ สนี่ก็เลยต้องมาคนเดียวท่านผู้ชมเลย <coughs> อืม หาเราไปเรื่อยๆเนาะท่านผู้ชม โอ้ น่าเขาจะมาทางป่าแล้ว บ่มีเลยท่านผู้ชมเลย นี่ท่านผู้ชม มาหานำกันเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้เฮ็ดบ่หรือสิแนวใดเนาะ <coughs> มาผู้เดียวย่านบ่มานอยู่เนาะท่านผู้ชมเพราะว่าบ่ได้เอาแม่ใหญ่จืดมานำ ความมานก็ต้องอยู่กับแม่ใหญ่จืด โอ้ ปูนหาไปเลยๆท่านผู้ชมเอ้ย ชมบรรยากาศอยู่ในป่านำกันเด้อ เขาป่ามากับ มากับสนีเป็นหมู่เป็นหมู่สนีนี่เด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน เพราะว่าสนีมาคนเดียว ลมพัดวีวีท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยพอแต่เฮ็ดแก่ ตอนนี้ยังบ่ได้พอดอกเลยท่านผู้ชม ยังหล่อหาอยู่เนาะ เฮาว่าสิมาหาเบิ่งเฮ็ดเถอะว่ามีมันออกเนาะเฮ็ดขาวแน่เฮ็ดสมาปิแน่เนาะตอนนี้มายังบ่ได้มีเฮ็ดยังออกเลย กำลังย่างเลาะไปหาเรื่อยๆท่านผู้ชม ได้ก็เอาบ่ได้เฮาก็บ่เอาเนาะ คือแบบว่าเฮามาเบิ่งซื่อๆว่าเฮ็ดอิหยังออกเฮ็ด มีหยังแหน่บ่ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อันนี้สิเป็นเห็ดดินเด้อท่านผู้ชมเด้อ เห็ดดิน อันนี้จะเป็นเห็ดดินค่ะ เห็ดดินท่านผู้ชม อืม เลาะไปเรื่อยๆท่านผู้ชม อ้าวเห็ดยังเนี่ย โอ้ เห็ดดิน เห็ดดินพ่อเห็ดดินอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย นี่เห็ดดิน อืม อืมท่านผู้ชม เลาะจนว่าถั่วเบิดทะดอนนี่ บ่มีท่านผู้ชมเอ้ย สงสัยเฮ็ดยังบ่ออกเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าพ้นฮักกระตกหมู่วานเมื่อคืนนี่ ต้องรออีกประมาณสามหรือสี่มื้อเนาะเพื่อว่ามันออกนะ เมื่อนี้เฮามาหาก็ได้เฮ็ดอยู่ประมาณ สองดอกท่านผู้ชมเฮ็ดดิน เฮ็ดดินนี่จี่ก็ได้จี่ป่นหรือว่าจี่กินก็ได้ท่านผู้ชมเลย ได้สองดอกเลาะบดดอนที่ว่าเฮาเคยมาหากับแม่จืดนะท่านผู้ชม พอมันยังเป็นอันขาวๆอยู่ แบบพ้นตกถือใบตองนะนะใบตองเป็นขาวๆแปลว่าเป็นขาวๆนี่จังหน่อยก็สิเป็นเห็ดได้นี่ท่านผู้ชม ประมาณสองหรือสามมื้อเนาะ จังสิมีเห็ดชะนีว่ะ ชะนีก็สิย่างออกไปทางนี้แหละ เขาเขามาป่าเลิกเลย โอ้ขี้ซี่ก็ย่อยได้ท่านผู้ชมไป มีแต่ขี้ใหญ่ๆขี้ซี่กะ อืม ได้ยินแต่รถจักรเขาเจ้าเที่ยวข้างนอกเนาะ เฮาอยู่ในดอนท่านผู้ชม เราโคกเราป่านกันเด้อ เพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายเด้อท่านผู้ชมเอ้ย คอยให้กำลังใจสนี่หน่อยเด้อ ออกไปนี่ก็เจอหนทางแล้วท่านผู้ชม หนทางเมื่อแล้วออกไปนี่ อู้เขาสิได้ลอดหัวได้นี่ ป้าท่านผู้ชม ทางบ้านสนีได้นี่ เวลาฝนตกก็สิเป็นแบบนี้แหละหนทางถนนหนทางท่านผู้ชม โอ้ยกล่องสนีกะ มันอยากมันมืดเนี่ยจักหน่อยเด้อท่านผู้ชม เวลาฝนตกก็สิเป็นแบบนี้แหละเที่ยวยาก เวลาเวลาฝนบ่ตกกะ มีแต่ขี้ดิน มีแต่ขี้ดินแบบว่ามันปลิวนะท่านผู้ชมเวลารถใหญ่มากนะ ถนนหนทางมันนอกมันนาเฮาเด้อท่านผู้ชมเอ้ย <coughs> ไปหาเห็ดกับบ่ได้เห็ดเนาะก็สิย่างเมื่อแล้วปุ๊หมู่บ้านเฮาก็อยู่ไกลเติบได้ท่านผู้ชมเอ้ย ก็สิไกลเติบ อันนี้มันเป็นหน้าแบบว่าเจ้าไผ่เจ้ามันท่านผู้ชม นี่เจ้านี่เขาเจ้าก็สิเห็นหัวไว้เนาะเจ้านี่ก็เห็นหัวไว้ เฮาไปหาเห็ดเฮาก็ลอดแต่ ลอดแต่หัวท่านผู้ชมเว้ย ลอดหัวนั่นลอดหัวนี่ นี่ พาท่านผู้ชมย่างมาเฮือน เฮ็ดกะได้อยู่สองดอกท่านผู้ชม บ่ได้หลายเนาะ ย่างไปนำกันท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศไปนำกันเนาะ บรรยากาศกะครึ้มเบิ้นมือถือว่าบรรยากาศดีท่านผู้ชมเลย นี่ บรรยากาศแบบว่า บ่อบ่ฮ้อนเนาะ บรรยากาศครึ้มผ้าครึ้มฝน อีหยังกะ ฝนตกปล่อยๆเนาะท่านผู้ชม ปล่อยๆตอนนี้ <coughs> อันนี้ก็สิเป็นนาสะดาวท่านผู้ชมลงไปนี่ สะดาวเพิ่นอยู่นา เฮาไปอยู่เฮือนท่านผู้ชม นาเฮาก็อยู่คนละทางกับสะดาวเนาะคณะเมื่อนาก็ได้ นาก็ไปอยู่ใกล้กัน อีกประมาณสี่หามื้อพอแหละท่านผู้ชม เฮ็ดจังสีออกเนาะเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก หรือเฮ็ดหยังแหละ เฮาก็จังสิมาหาใหม่ เพราะว่ามื้อนี้เฮาว่าสิมาตั้งใจว่าสิมาเลาะเฮ็ดขาว มาเฮ็ดขาวก็บ่มีท่านผู้ชมเอ้ยเพอเพิ่นตกหากะตกเนาะ อย่างสนี่กะ ขึ้นโคกขึ้นป่าก็มากได้สนี่กับป่านี่พี่ท่านผู้ชม แต่เก่าก็มาสิคู่คู่ก็ไม่ใหญ่จื้น คันคู่ก็ไม่ใหญ่จื้นสิมานแหน่จักหน่อยเลยท่านผู้ชม เขาสิได้เปลี่ยนคู่กับน้องหนัดเลย คู่กับน้องหนัดไปหาบ่ได้ท่านผู้ชม เว้าลิ้นเว้าหัวเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เว้าลิ้นเว้าหัวเว้าเว้านัวเว้า เว้าม่วน เว้าไปอย่างสั่นแหล้วสนี่ก็ได้ เว้าตามหน้าตามหลังกะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ได้ <coughs> โอ้ สภาพตอนนี้ ได้กระตากับบักเสียม ไปกะไปคนเดียวก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าย่านอยู่ได้ท่านผู้ชม แบบเฮาเข้าป่าเฮาย่าน ย่านแบบว่า ก็บ่ได้ว่าย่านผีได้ท่านผู้ชมเฮาย่านคนมากกว่า คนแบบว่า เถื่อแบบว่าอยู่ในป่าในดงประมาณนี้นะท่านผู้ชม เฮาก็ย่านเฮาก็เลยเข้าไปบ่ บ่หึง แล้วก็เข้าไปบ่ไกลท่านผู้ชม เข้าไปไกลๆหนทาง สนี่ก็สิได้ย่างเมื่อแล้วบัดนี้ <coughs> คลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเลยเด้อท่านผู้ชมเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องสนีป่าเลยเด้อที่ว่าคอยให้กำลังใจสนีกะขอขอบคุณหลายๆเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านรักษาสุขภาพเด้อเพราะว่า ฝนตกแล้วก็ลมเนาะ รักษาสุขภาพเด้อ เอฟ ซี เอ้ย แล้วก็ ไปละท่านผู้ชม บ๊ายบาย เทิงผ้าก็ครึ้มตลอดวันท่านผู้ชม นี่แหละบรรยากาศเทิงผ้าเฮา ตอนนี้ก็ฮอดสิฮอดบ้านแล้วท่านผู้ชม ก็ถือว่าบ่ยากแล้วเนาะเฮาก็สิลาเลย